การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมสุนทรียภาพทางดนตรีของเด็ก ผู้ดูแลเด็กเนี่ยควรจะจัดให้มีมุมดนตรีที่มีเครื่องเล่นดนตรีที่เหมาะกับเด็ก โดยเครื่องเล่นดนตรีนั้นเนี่ยให้มันมีความหลากหลาย ทั้งดนตรีเครื่องเล่นดนตรีประเภทสากล แล้วก็เครื่องเล่นดนตรีพื้นบ้าน ให้เด็กได้เข้าไปทดลองเล่น มีการจัดบรรยากาศในมุมให้น่าสนใจเชิญชวนเด็กเข้าไปเล่น และที่สำคัญคือผู้ดูแลเด็กเนี่ยถือเป็นสภาพแวดล้อมนะที่สำคัญอย่างหนึ่งของเด็ก ดังนั้นในการจัดกิจกรรมดนตรี ผู้ดูแลเด็กเนี่ยควรจะต้องมีพลัง มีอารมณ์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความสนุกร่วมกับเด็กๆในการจัดกิจกรรมดนตรีนั้นด้วย